สวัสดีครับนี่คืออะโวคาโด สายพันธุ์บูธเจ็ดแท้นะครับอะโวคาโดทาบกิ่งบูธเจ็ดแท้ เป็นไงครับ ต้นโตไหม นะผมเพิ่งปลูกเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการปลูกนะครับถ้าอยากจะได้อะโวคาโดบูธเจ็ดแท้ ทาบกิ่ง นะครับเอามาปลูกไว้ที่บ้านก็ก็ลองดูลองดูนะดูนะโอเคนะเดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกกัน สวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้จะมาปลูกอะโวคาโดทาบกิ่งสายพันธุ์บูธเจ็ดครับ สายพันธุ์บูธเจ็ดนะที่ผมรีวิวลงเยอะๆแต่วันนี้จะปลูกแล้วนะครับหลังจากที่รีวิวมาเยอะมากเลย กับต้นของเขาทาบกิ่งสายพันธุ์บูธเจ็ดวันนี้ อี พี นี้จะลงหลุมนะ ดินแล้วก็อันนี้ผมผมทำไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะดินตรงนี้ผมพูนไว้เป็นอาทิตย์แล้ว นี่ผมก็จะเอาดินปลูกลงไปคลุก นะครับ ดินปลูกเจ็ดถุงร้อยครับเราหาไหนไม่ได้เราก็ซื้อเจ็ดถุงร้อยนะครับเพราะว่าแต่ละสูตรเขาก็ปรุงไว้ดีแล้วนะครับ โอเค ทำหลุมเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะเอานางเอกของเราลงแล้วครับ นางเอกลงแล้วนะครับเนี่ยผมใช้ตัวนี้นะรองก้นหลุมก่อนนะครับเราจะรองก้นหลุมก่อนนะครับคลุกเคล้ากันฮิมิดาโกจีนะครับรองก้นหลุมก่อน นะป้องกันเพี้ยไฟไรแดงนะแมลงปากดูดต่างๆที่จะมา แทะเล็มที่จะมากัดกินต้นไม้เรานะครับนี่ครับได้เวลาที่น้องเขาจะเจริญเติบโตแล้ว บูธเจ็ดแท้นะอะโวคาโดทาบกิ่ง จะเอาลงหลุมแล้วนะครับเราเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะฝากเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องเขาจะ ได้ผลขนาดไหนจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับกับต้นพันธุ์อะโวคาโดทาบกิ่งสายพันธุ์บูธเจ็ดแท้ มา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 ลุ้นกันด้วยกัน อ่า เนี่ยให้ดูรากเห็นไหมรากเดินดีมากเลย นะเห็นไหม เนี่ยให้ดูใกล้ๆ เป็นเป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะเอาลงปลูกเราควรงดการรดน้ำสัก สองวัน ทำไมต้องงดเพราะว่าตุ้มเขาจะได้ ไม่แตกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดูรากเขาเดินดีไหมครับ เนี่ยโอเคนะ โอเค รากเดินดี ครับ เราไม่ต้องฝังลึกนะ ต้องฝังลึกแล้วก็ไม่ต้องกลบแน่น เดี๋ยวรากเขาจะหายใจไม่ออก โอเคครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ปลูกง่ายๆอย่างนี้แหละสไตล์ครูพี โอเคเดี๋ยวจะหาหลักมาฝังให้เขาอีกหน่อยนึง เอาหลักที่แข็งแรงแข็งแรงหน่อยนี่ครับปลูกได้แค่นี้แหละเสร็จแล้ว ทาบกิ่งสายพันธุ์บูธเจ็ดแท้ ดินเนี่ยอย่าให้ถมเกินพวกนี้นะให้มันพอดีพอดี นี่ครับพอดีกระตุ้มเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ โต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 ไวๆโตไวๆ โตไวๆโตไวๆ ช่วยเขาจะได้ ชื่นเพราะว่ามันแรงอ่ะถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกสักสองสามวันเนี่ยมันก็จะแห้ง นี่ ลอยแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะตรงนี้ไม่ต้องปิด โอเคครับ